บ้านล่างนะครับก็ขออยากจะให้ท่านนายกช่วยดำเนินการเร่งทำถนน ตรงคลองสวนบ้านล่างนี้อย่างเร็วด่วนเลยนะครับเพราะว่าปัญหาก็คือน้ำจะท่วมใหญ่แล้วแล้วก็ความลำบากของประชาชนที่อยู่ข้างในเนี่ย ลำบากมากเด็กเล็กแดงที่จะไปโรงเรียนก็ไปไม่ได้คนเฒ่าคนแก่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่สามารถที่จะออกไปรักษาได้ง่ายอาจจะเกิดการเสียชีวิตได้เร็วก่อนที่จะไปรักษาอีกเพราะว่าถนนมันลำบากก็ขอรบกวนท่านนายกช่วยดำเนินการในการทำถนนเส้นนี้ให้เร็วที่สุดเลยนะครับ
เป็นสภาพอย่างนี้ ตรงนี้ก็อยู่ติดกับกรุงเทพกทมแต่ถนนนี่ลำบากมากคนอยู่ข้างในเด็กเล็กไปโรงเรียนนี่ลำบาก
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยถ่าย
ที่สุด กว่าจะเข้าออกได้ออกลำบากจริงๆลำบากมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งลำบาก
พูดถูกพูดถูก
ต้นไม้ขึ้นกลางถนนด้วยแล้วเพราะมันนานมากแล้วไงที่ไม่ได้รับการซ่อมแซมและเด็กที่อยู่ข้างในฝ่าจะออกมาเรียนได้แบบยากลำบากมากต้องนั่งเรือ แทนที่ว่าเราจะมาทางนี้เสียค่าน้ำมันแค่10 บาทแต่เราต้องนั่งเรือเสียน้ำมันเป็นร้อยเป็น
ขอความเห็นใจให้ช่วยทำถนนให้เร็วหน่อยเพราะเราเดือดร้อนจริงๆ
ลำบากกันจริงๆ
ลำบากมากเลย